สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีตุลในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน ท่านใดที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลลองเข้ามาเช็คดวงคุณได้นะคะ ว่าดวงจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสนะคะ เน้นทำนายภาพรวม ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ Nunyuwadee ได้นะคะ ชาวราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนะคะ ดวงชะตานะคะ โชว์มาว่าดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ตอนนี้นะคะ ก็ไปอยู่ในภพสุภะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสดีๆในชีวิตนะคะ เช่นท่านใดที่รอในเรื่องของการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางการงาน หรือปรารถนาที่จะเติบโตก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต้องบอกว่าชาวราศีตุลเป็นโอกาสดีๆของคุณนะคะ ในการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืองานมีโอกาสที่จะก้าวหน้าเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ตัวร่วมดาวสุภะเนี่ยนะคะ จะแปลกอย่างหนึ่งว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะ เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษมากขึ้นนะคะ หรือเป็นช่วงที่ฝักใฝ่ในเรื่องของธรรมะ ฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนามากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ หรือจะแปลว่าท่านใดที่กำลังศึกษากำลังเรียนต่อนะคะ หรืออยู่ในวัยกำลังเล่าเรียน วัยเรียนวัยศึกษาต่างๆเนี่ยถือว่าการเรียนตรงนี้จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เกรดดีขึ้น เรียนเข้าใจขึ้นนะคะ การเรียนการศึกษา รู้สึกว่ามันราบรื่นมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีตุลนั้นเนี่ย ถือว่าเหมาะในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือเหมาะในด้านของการเรียนการศึกษา ท่านใดที่อยากเรียนต่อปโทปเอกก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ การเรียนจะก้าวหน้าหรือจะราบรื่น เรียนรู้เข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะชาวราศีตุลดวงยังบอกอีกว่าดาวการเงินของคุณนะคะ ตอนนี้ดาวการเงินไปอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณขยันหาเงินมากเป็นพิเศษ คิดเรื่องเงินเรื่องทองมากนะคะ แล้วก็ชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะมีช่องทางในเรื่องของการสร้างเงินเพิ่มด้วยนะคะ มีหัวคิดในการก่อเงินก่อทองเข้ามา หรือมีหัวคิดในการก่อรายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะงานที่ทำอยู่มีโอกาสที่จะก่อเงินหรือสร้างเงินเข้ามาได้เป็นอย่างดีนะคะ หรืองานเดิมที่มันไม่ดีนะคะ มีโอกาสที่จะมีช่องทางในเรื่องของการทำงานใหม่ๆ เกิดในเรื่องของงานใหม่เกิดขึ้น เกิดอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นแล้ว สร้างในเรื่องของรายรับเข้ามาเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาส ที่จะถูกโกงเงินเกิดขึ้น ท่านใดที่เคยให้ใครหยิบยืมเงินเนี่ยต้องต้องบอกเลยว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ มีโอกาสที่จะไม่ได้ไม่ได้คืน หรือชาวราศีตุลคุณมีโอกาสที่จะมีคดีความทางการเงินเข้ามาด้วยเช่นกัน มีโอกาสที่จะมีเรื่องเสียเงินก้อนใหญ่ออกไปด้วยเช่นกันนะคะ เสียไปกับการ เสียไปกับการใช้หนี้ใช้สินด้วย หรือเสียไปกับการที่มีคดีความด้วยเช่นกัน เพราะว่าดวงเนี่ยโชว์มาว่ามีโอกาสมีคดีความในเรื่องของเงินทองด้วยนะคะ ต้องควบคุมวางแผนบริหารในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องทางการเงินเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงดวงยังบอกอีกว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยนะคะ ก็ไปอยู่ในราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ไปอยู่ในภพกรรมะเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวอังคารนะคะ ก็มีความขยันขันแข็งในการหาเงินหาทอง ฝักใฝ่เรื่องเงินคิดเรื่องเงินมากนะคะ แต่ก็ต้องระวังรายจ่ายให้ดีด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของงานดาวการงานของคุณตอนนี้นะคะ ก็เป็นดาวอังคารรออยู่ในเรือนกรรมะ ส่งผลให้อิทธิพลตรงนี้เป็นช่วงที่คุณมีความขยันขันแข็งทางการงานคิดเรื่องงาน ฝักใฝ่เรื่องงานหรือหัวคิดของคุณเนี่ยเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะมีไอเดียมีโปรเจกต์ใหม่ๆทางการงานเข้ามาเกิดขึ้น เป็นช่วงที่กระตือรือร้นมีความ active มากขึ้นกับการทำงาน เป็นช่วงที่บ้างานด้วยเช่นกันนะคะ หรือจะแปลว่าเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะคิดค้นในเรื่องของการหาช่องทางอาชีพใหม่ๆเข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะมีงานให้ทำ มากกว่า หนึ่งถึงสอง อย่าง หรือเป็นช่วงที่ลุยงานเต็มที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานมากเป็นพิเศษนะคะ แต่ต้องระวังอิทธิพลของดาวอังคารที่รออยู่ในเรือนการงานตรงนี้ ส่งผลให้คุณเป็นคนเจ้าอารมณ์มากขึ้น เจ้าระเบียบมากขึ้น หรือค่อนข้างที่จะโผงผางตรงไปตรงมามากขึ้น หรือจะแปลว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับทีมงานที่คุณดำเนินการอยู่นะคะ ท่านอยู่ในสังคมทำงานเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะวิวาทะขัดแย้งในเรื่องของทัศนคติบางอย่างไม่ตรงกันนะคะ หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลคุณมีโอกาสที่จะไม่รับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ ต่อมาสุขภาพชาวราศีตุลต้องระวังเกี่ยวกับสายตาความดันไมเกรนหลอดเลือดรวมไปถึงสิ่งแปลกปลอมบางอย่างเข้าสู่ร่างกายด้วยเช่นกัน ดวงชะตายังบอกอีกว่าชาวราศีตุลนะคะ ในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ชายจะแข็งข้อ ผู้ใหญ่ผู้ชายบางคนจ้องจับผิด ท่านใดที่มีหัวหน้างานเป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณ เจอเขาตำหนิติเตียน เจอเขาว่าเขากล่าวตักเตือนหรือเจอเขามองไม่ดีนะคะ ต้องบอกว่าผู้ใหญ่ผู้ชายค่อนข้างที่จะแข็งข้อทำอะไรคุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาจึงจะดีกับดวงชะตาด้วยเช่นกัน แต่ก็มีเหตุจะมีเหตุจัดฉากให้คุณต้องมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ชายบางคนด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ผู้ชายในที่นี้เช่นเป็นคุณพ่อก็ได้เป็นญาติพี่น้องก็ได้หรือเป็นหัวหน้างานก็ได้ด้วยเช่นกัน ดวงชะตายังบอกอีกว่า ชาวราศีตุลถ้าพูดถึงในเรื่องของ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภของของชาวราศีตุลจะเป็นโชคเรื่องงานนะคะ ช่วงนี้ดวงมีโอกาสที่จะมีเรื่อง มีอะไรใหม่ๆให้คิดทางการงาน หรือมีลาภผลบางอย่างทางการงาน มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นทางการงานเข้ามานะคะ โชคจะเน้นไปในเรื่องของการงานเป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวราศีตุลท่านใดที่ไม่มีงานทำตกงานนะคะ มีโอกาสที่จะมีเหตุให้คุณได้ทำงาน ก่องานเกิดงานให้ได้ทำด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ของเดือนมิถุนายน ดวงยังบอกอีกว่า คุณมีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์เข้ามาด้วยนะคะสำหรับชาวราศีตุลเช่นได้บ้านรถร้านสำนักงานนะคะ หรือจะแปลว่าได้ที่อยู่ใหม่ หรือจะแปลว่าเลขบ้านเลขรถของคุณมีโอกาสออกสลากกินแบ่งนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน ดวงชะตายังบอกอีกว่า ศัตรูนะคะ ช่วงนี้คุณต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหากับคนอายุน้อยกว่า คนอายุน้อยกว่าในที่นี้คือหนึ่ง ถ้าคุณมีลูกมีหลานจะมีเหตุให้คุณทะเลาะ มีปากเสียงกับลูกกับหลาน ลูกหลานไม่เชื่อฟัง ลูกหลานแข็งข้อนะคะ หรือจะแปลว่าลูกหลานของคุณเจ็บป่วยด้วยเช่นกัน ลูกหลานของท่านจะนำความเดือดร้อนมาให้ นำความทุกข์อกทุกข์ใจมาให้กับคุณด้วยเช่นกัน หรือท่านที่มีลูกน้องบริวาร มีผู้ใต้บังคับบัญชา ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอลูกน้องที่ไม่ดี เจอลูกน้องที่นิสัยไม่ดี นิสัยแย่ หรือเจอลูกน้องที่ไม่เชื่อฟังคำสั่ง มีโอกาสมีเหตุให้ปะทะ มีปากเสียงกับลูกน้องบริวารด้วยเช่นกัน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องใช้พระคุณให้มากๆ อย่าใช้พระเดชอย่างเดียวนะคะ ต่อมานะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ความรักของคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะ ถ้าเป็นคนโสด คนโสดมีโอกาสที่จะเกิดรักลับๆเกิดขึ้นนะคะ หรือคุณมีโอกาสที่จะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว เจอคนที่เขาไม่ได้โสดจริงนะคะ เข้ามาข้องเกี่ยวกับชีวิตคุณนะคะ และคุณก็ถอนตัวไม่ขึ้นนะคะ และจะแปลว่าคุณติดบ่วงตรงนั้นก็ได้นะ เพราะว่าดวงชะตาโชว์มาว่าคนโสดมีโอกาสคบหากับใครแล้วมันแบบปกปิดซ่อนเร้น เปิดเผยไม่ได้ต้องคบกันแบบลับๆหรือจะแปลว่าคนโสดคุณมีโอกาสที่จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์แบบลับๆด้วยเช่นกัน ถ้าคนมีคู่ชาวราศีตุล สำหรับคนมีคู่นะคะทิศทางความรักของคุณเนี่ยนะคะช่วงนี้คุณมีดาวมฤตยูรออยู่ในเรือน ความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่เกิดขึ้นมีโอกาสที่จะมีปัญหากับคู่ครองคนรักหนักมากนะคะมีโอกาสเลิกราหย่าร้างกับคู่ครองคนรักก็ได้ด้วยเช่นกันหรือจะแปลว่าคนรักเจ็บป่วยด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องประคับประคองในเรื่องราวของความรักให้ดีเพราะว่าอิทธิพลของดาวมฤตยูที่รออยู่ในเรือนปัตตนิตรงนี้นะคะมีโอกาสที่จะมีเรื่อง ที่มีเรื่องเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะความรักค่อนข้างที่จะผันผวนหรือความรักมันไม่แน่นอนนะคะก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ